เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พบกับอาตมาพระมหาธีรนาถ อคฺคธีโรในธรรมจักรภูผา บรรยากาศดีทีเดียว อากาศก็เย็นมากทีเดียว ก็เป็นสิ่งที่ดีนะอากาศดี แต่อากาศก็ไม่ได้ดีไปทุกแห่งหรอก บรรยากาศดีก็ไม่ได้ดีไปทุกแห่งเป็นแห่งๆไป เอาละ เมื่อมันดีๆมันก็ยิ้มแย้มแจ่มใส จิตใจเบิกบาน ความยิ้มแย้มแจ่มใสจิตใจเบิกบานนี้เป็นการดี หมายความว่า มันสดชื่นนะ อะไรที่มันสดชื่น มันก็เป็นเครื่องบำรุงใจของเราเป็นอย่างดี เหมือนว่าตื่นมาแล้วก็เจอสิ่งที่มันสดชื่น ยิ้มแย้มแจ่มใสจิตใจเบิกบาน กล่าวถ้อยคำที่สุขสำราญ เอื้อเฟื้อ ต่อกัน แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีงาม เอาละวันหนึ่งวันหนึ่งมันก็ผ่านไปแบบนี้ แบบดีบ้างร้ายบ้างเย็นบ้าง หนาวบ้างฝนบ้างฟ้าบ้าง อะไรบ้างๆนี้มันก็มีมาเสมอแหละ มันต้องมีบ้างชีวิตคนเราจะราบเรียบ เสมอไปก็ยากยิ่งนัก เพราะว่าชีวิตเราผูกติดอยู่กับอนิจจังทุกขังอนัตตา ทำอะไรก็ต้องรู้จักทำใจ ทำใจของตนให้มันดี ทำจิตใจของตนให้มันดี อันนั้นเป็นความประสงค์ของพระพุทธศาสนา ที่ว่าสอนให้ทำใจดีจิตดีจิตใจสงบร่มเย็น เหมือนดอกไม้สักดอกหนึ่ง ถ้ามันมีสีสวยงามแต่ไม่มีกลิ่นหอม มันก็ยังใช้ไม่ได้ เหมือนคน เราเกิดมาร่างกายสมบูรณ์พูนผล แต่ไม่มีศีลมีธรรมก็ไม่มีความหมาย ถ้าดอกไม้สักดอกหนึ่ง ลองดูสวยงามแล้วก็ยังมีกลิ่นหอมอีก ก็ย่อมจะเป็นประโยชน์ แต่ถ้าดอกไม้ดอกหนึ่งหอมสีสันสวยงามแต่มีกลิ่นเหม็นนี้ มันก็เป็นโทษเหมือนกันแม้มันจะดูสวยงาม แต่บางดอกอาจจะไม่สวยงามแต่มีกลิ่นหอม อันนี้ก็ยังพอทน แต่ถ้าดอกไหนสวยงามแต่มีกลิ่นเหม็นนี้ก็ทนไม่ไหว แต่ถ้าสวยงามด้วยกลิ่นหอมด้วยก็จะเป็นการดียิ่งนัก อันนี้คือความดีของคนเรา เราเกิดมาอุดมสมบูรณ์ด้วยหลายสิ่งหลายอย่าง ด้วยชาติชั้นวรรณะด้วย อาการ32สมบูรณ์ ด้วยความเป็นคนที่สมบูรณ์แล้วก็ต้องสมบูรณ์กว่านั้นก็คือ เป็นผู้มีกลิ่นหอมคือมีศีลมีธรรม ท่านว่ากลิ่นศีลธรรมนี่ทวนลม ทวนลมกลิ่นความไม่มีศีลมีธรรมนี่ก็ทวนลมเหมือนกัน ดังนั้นดีมันก็ทวนลมได้ชั่วมันก็ทวนลมได้มันไม่ได้มีแต่ดีอย่างเดียวเท่านั้น ความชั่วมันก็กระจรกระจายไปได้ความดีมันก็ กำจรกำจายไปได้ ดังนั้นคนเราคนหนึ่งคนหนึ่งถ้าเทียบด้วยดอกไม้ดอกหนึ่งนี่ ถ้ามันมีกลิ่นหอมดีสวยงามด้วยมันก็ดี ไม่ใช่ว่าเป็นดอกไม้ดูสีสันดีแต่กลิ่นเหม็นอะไรอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นคนเราจะเอาแต่รูปร่างภายนอกก็ไม่ได้ ต้องเอาสิ่งที่อยู่ภายในคือจิตใจให้มันดี พระพุทธเจ้าจึงทรงสรรเสริญความสงบ และการปฏิบัติบูชาเพราะว่าเอาข้างใน หมายความว่าจะเอางามแต่ข้างนอกก็ไม่ได้ อาจไม่พิสูจน์อะไรได้มากนัก ต้องเอางามข้างในคือใจของเรา มีความดีเหมือนดอกไม้ สีสันมันดีสวยงามและกลิ่นมันก็หอมด้วย อันนี้แหละเมื่อสีสันดีแล้วก็ยังมีกลิ่นหอม อันนี้แหละเป็นการดียิ่งนักสำหรับชีวิตของพวกเราทุกคน หมายความว่าเราเกิดมาทุกคนนี้ก็สมบูรณ์ด้วยอาการ32สมบูรณ์ด้วย ชาติชั้นวรรณะแล้วก็ ยังสมบูรณ์ด้วยความรู้ความประพฤติอีกด้วย พระพุทธเจ้าจึงเป็นผู้สมบูรณ์มาก วิชาจรณสัมปันโนเป็นผู้ถึงพร้อม ด้วยวิชาและจรณะนะคือถึงพร้อมด้วยความรู้ และความประพฤติหมายความว่า พระพุทธองค์นั้นสมบูรณ์ด้วย มหาปุริสลักษณะแล้ว ก็ยังสมบูรณ์ด้วยความรู้และความประพฤติ แต่จะสมบูรณ์ด้วยมหาปุริสลักษณะ ถ้าไม่สมบูรณ์ด้วยความรู้และความประพฤตินั้นก็เป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้ ก็ยังเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้ต้องสมบูรณ์ด้วยความรู้และความประพฤตินี่เรียกว่าวิชาจรณสัมปันโน นี่แหละญาติโยมทั้งหลายฉะนั้นชีวิตของเราถ้าเทียบดอกไม้ดอกหนึ่ง มันก็ ดูสวยงามดี แต่จะให้ดีมันต้องมีกลิ่นหอม เอาไปบูชาพระอะไรก็ดี ไม่ใช่ดอกไม้ดอกหนึ่งดูดีสีสันดีแต่มีกลิ่นเหม็นอะไรอย่างนี้ มันใช่เรื่องไหมล่ะที่จะเอาของเหม็นๆแต่ดูดีไปบูชาพระมันก็ไม่สมควรใช่ไหมล่ะ อันนี้เทียบเหมือนกันคนเราเกิดมา มันก็ดูดีด้วยกันทุกคนนั่นแหละ จะเกิดบ้านนอกในเมืองมนุษย์นี่ก็ดูดีอยู่ เป็นผู้ที่ดูดีได้อยู่ทุกคนนั่นแหละไม่ว่าจะยากจน หรือว่าจะร่ำรวยมันก็ดูดีไปคนละแบบบ้านนอกในเมือง แต่ถ้าเติมเข้าไปหน่อยคือกลิ่น กลิ่นนี้ถ้าเรียกว่าศีล ศีลธรรมมีศีลมีธรรมนี่กลิ่นหอม ใครก็พูดถึงว่านี่ดีคนนี้ดีเขามีความประพฤติดี เขายิ้มแย้มแจ่มใสจิตใจเขาเบิกบาน คนแบบนี้ เป็นคนดีเป็นคนที่น่าจะต้องตั้งใจคบกับคนแบบนี้ เพราะเป็นคนดีมีศีลมีธรรม เป็นคนมีหน้าตาแจ่มใสจิตใจเบิกบานพูดจาถ้อยคำอันเอื้อเฟื้อ มีเมตตาจิต แล้วก็เป็นคนที่ช่วยเหลือเราได้ แล้วก็เป็นคนที่พึ่งพาอาศัยกันได้ ไม่แล้งน้ำใจ เป็นผู้มีน้ำใจเป็นผู้เอื้อเฟื้อ อันนี้เรียกว่าทั้งดูดีทั้งมีกลิ่นหอม อันนี้ลักษณะของผู้เป็นมิตร เป็นผู้ที่เป็น มิตรแท้ เป็นผู้ที่เป็นกัลยาณมิตรไม่ใช่ปาปมิตรนะ อันนี้ คนแบบนี้ที่เป็นกัลยาณมิตรเราต้องตั้งใจคบ เขาก็ตั้งใจคบเราเราก็ตั้งใจคบเขา อันนี้ผู้ท่านทั้งหลายได้ฟังทั้งสิ่งที่เป็นภายนอกคือ คนที่ดีๆและก็ที่เป็นภายในคือใจที่ดีๆแต่ที่สำคัญก็ต้องย้อนมาสู่ตัวเรานี่แหละ ให้เหมือนกับว่าเป็นเหมือนดอกไม้ดอกหนึ่งที่ดูดี และมีกลิ่นหอม อันนี้ก็จะเป็นลูกก็เป็นลูกที่น่ารักเป็นสามีก็เป็นสามีที่น่ารัก เป็นภรรยาก็เป็นภรรยาที่น่ารัก เป็นพระก็เป็นพระที่น่าเคารพน่าเลื่อมใส เป็นอะไรอะไรก็เป็นดีอยู่ในนั้นอยู่เสียทั้งหมดนะเป็นคนดี เป็นคนมีกลิ่นหอม เป็นคนดูดีในทางศีลทางธรรม อันนี้แหละเป็นสิ่งที่คนน้อมเข้ามาสู่ตัวของเราใจของเรา ความประพฤติและการปฏิบัติของเรา เมื่อเราได้เจอสิ่งที่ดีๆอย่างนี้ ความดีมันก็งอกเงย มันก็หอมหวานในจิตใจของเราเพราะความดีเป็นสิ่งที่มนุษย์พึงปรารถนาด้วยกันทั้งนั้น ความดีก็คือความสงบนี่แหละ ความดีไม่มีวันตายไปจากเราอยู่กับเราไปตลอด ความดีนี้สามารถดับกิเลสที่มีอยู่ในตัวของเราได้ ความดีนี้นะลักษณะของความดีคือสันติคือมันสงบ ลักษณะของคือความดีคือไม่ตายไปจากเรามันจะอยู่กับเรา มันไม่เกิดไม่ตายเป็นแหละความดีมันอยู่กับเราไปตลอดคืออยู่กับดวงจิต ของเราไปตลอด และความดีนี้ มันก็เป็นเครื่องดับบาปเวรกรรมดับความโลภความโกรธความหลง ไปเสียจากหัวใจของเรา นี่แหละชีวิตของเราก็เหมือนดอกไม้ดอกหนึ่ง ให้มันชูช่อแบ่งบานขึ้นมา และมีกลิ่นหอมด้วยจะเป็นการดียิ่งนัก ถ้ามันไม่มีกลิ่นหอมมันมีกลิ่นเหม็นมันก็ไม่เข้าท่า หรืออย่างน้อยก็เป็นดอกไม้ดอกหนึ่งที่มันดูดีอาจจะไม่หอม แต่ว่าก็ไม่เหม็นก็ยังพอทน พอที่จะเลาะๆเล็มๆไปกับเขาได้บ้าง ในชีวิตของเรา อาจจะไม่หอมหวนชวนฝันอะไรมากมายนัก แต่ก็ยังพอประคองตนไปอยู่ในศีลในธรรม อาจจะไม่หวือหวาไม่สำเร็จประโยชน์อะไรมากมาย แต่ก็ยังพอเป็นคนที่ทรงอยู่กับศีลกับธรรม บ้างไม่ใช่ไม่มีศีลไม่มีธรรมอะไรเลย อย่างน้อยก็มีความละอายใจมีความเกรงกลัวต่อบาป นี่เทียบเหมือนกับดอกไม้ดอกหนึ่งกับชีวิตของเราของคนคนหนึ่ง ดอกไม้มันเกิดเยอะในตอนนี้ตามหน้าผาตาม ที่ต่างๆ <coughs> มันก็เป็นดอกหนึ่งนั่นแหละ แต่ว่าถ้ามันมีกลิ่นหอมมันก็เป็นสิ่งที่ดี ชวนดูแล้วก็ยังชวนดม ชวนดูแต่ไม่น่าชวนดม <coughs> หมายความว่ามันดูดีแต่มันมีกลิ่นเหม็น พอเข้าไปดมแล้วก็ <coughs> ไม่ไหว มีกลิ่นเหม็นมากแต่ดูแล้วสีสันดีแต่มีกลิ่นเหม็นก็ไม่ไหว เหมือนกับคนเราคนหนึ่ง ดูดีในฐานะการงานการเงิน ดูดีในรูปร่างสันฐาน แต่ความประพฤติกิริยามารยาทเป็นคนทุจริต เป็นคนประพฤติหยาบประพฤติชั่ว ทั้งที่รูปร่างหน้าตานั้นก็ดี พ่อแม่ก็ดี แต่ตัวเขาน่ะไม่ดี อันนี้เหมือนกับว่าดอกไม้ดอกหนึ่ง มันก็ชูช่อเกิดขึ้นมา ดีๆนี่แหละแต่ว่ามันมีกลิ่นเหม็น เมื่อมีกลิ่นเหม็นก็ไม่เป็นที่พึงปรารถนาเพราะอะไรเหม็นๆนี่มนุษย์ไม่ไหว แม้จะเป็นสิ่งที่มองดูแล้วมันจะดูดีแต่มันเหม็นก็ไม่ไหวเหมือนกัน อันนี้แหละญาติโยมทั้งหลายถ้าเราไม่อยากเน่าฟอนเฟะ เน่าฟอนเฟะไปกับบาปอกุศลบาปนี่เรียกว่าเหม็นแหละ บาปเรียกว่าของไม่ดี บาปเรียกว่าเป็นมารคอย สังหาร ตัวเราเองเรียกว่าบาปอกุศลเป็นมารอย่างเราให้ตาย ไปเสียจากความดีนี่เรียกว่ามาร มารนี่มันมาในรูปร่างของอะไรอะไรที่ดูดีหมดละมารนี่ มันมาในคราบที่ดูเป็นดีๆแต่มันเหม็น มันมองดูมันดีแต่มันเหม็นมันร้าย พวกมารนี่นะมันมาในรูปคราบ ที่มองดูมันน่าจะดีแต่มันไม่ดีสักทีเพราะมันเป็นมารคอยเผาผลาญความดี คืออย่างเช่นอะไรอะไรที่มันเกิดกับเรา เรียกว่ากิเลสมาร มารคือกิเลส มันก็คอยเผาผลาญความดีไปเสียจากหัวใจของเรา มันคอยจะดึงเราพลัดพรากไปเสียจากคุณงามความดีเรียกว่ากิเลสมาร กิเลสก็คือความโลภความโกรธความหลงนี่ท่านว่าจัดอยู่ในของเน่าของเหม็น จัดอยู่ในของโสโครกสกปรก ไม่ควรแก่จิตใจของคน ไม่ควรแก่ความประพฤติของคน คือความโลภนะ มีสันดาน ชำนาญใน ความโลภคือ ทุจริตโลภะ มีสันดานชำนาญในความโกรธทุจริต โทสะ มีสันดานชำนาญ ใน ความหลงคือทุจริตโมหะ พวกนี้เป็นเหมือนมาร เป็นเหมือนมารเพราะมันคอยสังหารคุณงามความดีเรียกว่ากิเลสมาร มันเหมือนดอกไม้ดอกหนึ่งที่โผล่ขึ้นมาแล้ว โอ้ดูสีสัน ดีรูปร่างดี แต่ว่ามันเหม็นมาก เหม็นกระเทือนไปถึง พรหมโลก <laughs> เหม็นไปไกล เหม็นจนเทวดารังเกียจนะเทวดาก็เกลียดคนนี้มันน่าเกลียด เกิดมาอะไรอะไรก็ดูดีบ้านก็ดีเรือนก็ดีหน้าตารูปร่างก็ดี อาการ32ก็ครบ อะไรก็ดีหมดแต่ไม่ดีที่มันมีแต่บาปมีแต่เวรมีแต่กรรม มีแต่ของโสโครกคือของเน่าของเหม็นคือ เป็นผู้ชำนาญในการ สร้างความโลภความโกรธความหลงให้กับตัวของตัวเองนี่นะกิเลส กิเลสนี่จะเป็นตัวเน่าเหม็นที่สุด เหม็นจะไม่รู้จะว่าเหม็นยังไง เหม็นแล้วยังไม่พอ เน่าเหม็นฟอนเฟะยังนำเราไปสู่ นรกอเวจี ไปชดใช้เวรกรรม ไม่รู้วันไหนมันจะพ้นไปเสียจากของพวกนี้ได้ เพราะมันได้ทำลงไปแล้ว <coughs> มันก็แก้ไขยากไอ้บาปนี้นะ บุญนี่ไม่ต้องไปแก้ไขทำไปเท่าไหร่ก็ต้องทำไปอีก บุญนี่นะทำไปทำไป แต่บาปมันต้องตามไปแก้ไขตามไปชดใช้ บุญนี่มีแต่เสวยนะไม่ต้องไปชดไปใช้อะไร มีแต่เสวยผลบุญผลกุศลของตัวเอง มีผลเป็นสุข มีความสุขกายสบายใจนี่ว่าผลบุญ นี่ว่ากลิ่นหอมหอมด้วยศีลด้วยธรรม หอมด้วยทานศีลภาวนาแต่บาปมันเหม็น กลิ่นมันเหม็นเพราะมันเป็น ผลของความโลภความโกรธความหลง ผู้ใดก็ตามที่เกิดมาแล้ว เหมือนต้นไม้ดอกไม้ดอกหนึ่ง ชูช่อขึ้นมาแล้วมันอย่าให้มันเหม็นก็แล้วกัน มนุษย์นี่ก็ดูดีกันทุกคนเลยแหละเกิดมา เลี้ยงดูกันมาอย่างดี ดูแลกันมาอย่างดี ก็อย่ายอมตนตกไปสู่อำนาจแห่งความเน่าความเหม็นกันแล้วกัน จงเป็นดอกไม้ที่หอมมีกลิ่นหอม ฟุ้งขจรกำจายไปในคุณงามความดี และยังบริเวณนั้นให้หอมตามไปด้วย นี่คือคนคนหนึ่ง ถ้าเทียบดอกไม้ดอกหนึ่งก็ได้ประมาณนี้ ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย พระพุทธเจ้าจึงยกย่องกลิ่นศีลธรรม ที่มันสามารถทวนลมได้และกำจรกำจายไปได้ไกลที่สุด คือศีลคือธรรมคือคุณงามความดีนี้ท่าน ยกให้เป็นยอดของกลิ่น เป็นยอดของสิ่งที่ควรจะสูดจะดมเข้าไป เพราะเป็นสิ่งที่ดีที่งามมากมายทีเดียว นี่พูดให้ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังกัน ชีวิตนี้มันก็เพียง ดอกไม้ดอกหนึ่งในขณะที่มัน บานในขณะที่มัน ชูช่อออกมาก็ให้มันหอม ก่อนที่มันจะเหี่ยวคือแก่เจ็บตายลงไป ก่อนที่มันจะไปตามอำนาจของอนิจจังทุกขังอนัตตา ในสังขารอันนั้นฉันว่าทำสังขารให้เป็นปุญญาภิสังขาร ให้เป็นบุญ อย่าเป็นอปุญญาภิสังขารคือสิ่งที่ปรุงแต่งมีแต่บาป มีแต่ความเน่าความเหม็น จะให้เป็นอภิสังขารมารมารคืออภิสังขาร เกิดมาแล้วก็ไม่ใช่สังขารสร้างบุญสร้างกุศล และยังเกิดมาแล้วยังมาทำตนให้ทุพพลภาพ เป็นคนทุรพลหรือทุพพลภาพทางด้านจิตใจ เพราะถ้าด้านจิตใจทุพพลภาพ ก็คือจิตใจใช้ไม่ได้ ก็เหมือนคนเกิดมาทุพพลภาพหูหนวกตาบอด ทำอะไรก็ยาก เพราะว่าทุพพลภาพ แขนด้วนขาด้วนก็ลำบากเพราะว่าทุพพลภาพ ไอ้ทุพพลภาพภายนอก ก็ยังพอทนพอแก้คือแก้ที่ใจ แต่ถ้าทุพพลภาพหรือว่าทุรพล ทางด้านภายในคือจิตใจแล้วก็เป็นอันหมดกัน อันนี้เน่าฟอนเฟะ หมดคุณค่าหมดราคา หมดสิ่งที่ดีงามออกไปจากตัวแล้วก็หมดกัน ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายการที่เรามีชีวิตขึ้นมา ถ้าเทียบก็เหมือนดอกไม้ดอกหนึ่งให้มันหอมนะ ให้มันดีนะให้มันเป็นบุญเป็นกุศล เข้ามาสู่จิตสู่ใจของเรานะ ให้มันดีงาม ให้มันเป็นสิ่งที่มีสันฐานดีดูดีแล้วก็ยังมีกลิ่นหอม อันนี้จะเป็นประโยชน์กับชีวิตของเรามากมายทีเดียว อันนี้เป็นธรรมะพวกท่านทั้งหลายได้ฟังเทียบ เพราะว่าตามหน้าผานี้มันก็มีดอกนู้นโผล่ขึ้นมาบ้างดอกนี้โผล่ขึ้นมาบ้าง เป็นดอกไม้ธรรมชาติ แต่ในดอกไม้ธรรมชาติที่มีอยู่นั้น มันมีบางพวกที่มันดูดีแล้วมีกลิ่นเหม็น และมันมีบางพวกที่ดูดีแล้วมีกลิ่นหอม แต่มองดูด้วยสายตานี้มันดูเหมือนกัน มันไม่ต่างกันแต่พอไปสูดไปดมเข้า มันถึงเห็นความแตกต่างของมัน คือกลิ่นของมันแตกต่างกัน อันนี้พูดให้คนทั้งหลายได้ฟังผู้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน ให้เป็นคติธรรมเครื่องเตือนใจว่า เราเกิดมาแล้วเราจะเป็นดอกแบบไหน ดอกหัวใจของเรานี้ควรจะบานแบบไหน ควรจะบานด้วยศีลด้วยธรรมดอกใจบาน แต่ถ้าดอกใจเน่า มันก็จะฟอนเฟะเละตุ้มเป๊ะ ในชีวิตของเรา แต่ถ้าเราเป็นดอกใจบานเช้าบานสายบานบ่ายบานเย็น ก็บานแบบไหนก็บานแบบพุทโธผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ดอกหัวใจมันบานอย่างนั้น มันก็รื่นเริงบันเทิงอยู่ใน กุศลและคุณงามความดี ดังที่พระพุทธองค์ตรัสว่าผู้ที่บันเทิงที่สุด คือผู้คนแบบไหน คือผู้ไปพระนิพพาน สถานที่บันเทิงที่สุดคือพระนิพพาน เพราะมันไม่มีทุกข์เลยมันไม่มีกิเลสเลย ที่เหลือนอกนั้นไม่มีที่บันเทิงจริงหรอก มีแต่ที่กิเลสต้มตุ๋นคนหลอกลวงคน มีแต่ที่กิเลส ใส่คนให้หลงทิศหลงทาง กิเลสมันหลอกมันต้ม คนให้เป็นคิดไปปรุงไปสารพัด เป็นเพื่อนกันอยู่ดีๆก็กลายเป็น คนที่ไม่ใช่เพื่อนนั่น ทั้งที่ไม่มีอะไรหรอกแต่กิเลสมันพลิกปึ๊บปั๊บไปหมด ถ้าจิตใจมีคุณธรรมมีศีลมีธรรม ก็ต้องประคับประคองเพื่อนและเราให้ดี และสรรสร้างคุณงามความดีกันแต่ถ้ากิเลสมันจะพลิกไปอย่างอื่น คิดไปอย่างอื่น <coughs> มองไปอีกมุมอื่น ถ้าเป็นธรรมก็มุมเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ถ้าเป็นธรรมก็มุมทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญา ถ้าเป็นธรรมก็มุม ศรัทธาวิริยะจิตตวิมังสา ถ้าเป็นธรรมก็คือฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา ถ้าเป็นอธรรมก็ มุมของความโลภความโกรธความหลงทั้งนั้น อิจฉาริษยามานะทิฏฐิ มีแต่สักกายทิฏฐิวิจิตวิจิกิจฉาสีรพตปรมาส โลภโกรธหลง รูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชา ถ้าเป็นมุมของกิเลส มุมมันกว้างที่สุดเลย มันกินลึกกินนาน แล้วมันก็พาเน่าพาเหม็นไปเรื่อยๆโดยที่ตัวเองไม่ทราบความเน่าความเหม็นนั้น ฟอนเฟะเชียวละนะถ้ากิเลสไปอยู่กับใคร ไม่ว่าผู้ใดและไปเกาะอยู่ในหัวใจกุมอยู่ในหัวใจผู้ใด จะหาวันเวลาที่สงบสุขหรือบันเทิงใจ ด้วยความสุขอย่างแท้จริงเป็นอันไม่มีเลย ฉะนั้นเราจะเป็นดอกไม้ที่ดูดีแล้วมีกลิ่นหอม คือมีศีลมีธรรม ก็จะเป็นการดีกับเรายิ่งนักนี่ผู้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน ก็สาธุกับทุกท่านขอความสุขความเจริญ ความสวัสดีมงคลจงมีแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลตลอดไปอลวันนี้อาตมาพระมหาธีรนาถ อคฺคธีโรพร้อมกับธรรมะจากภูผา สมควรแก่เวลาแล้วละจึงขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายในวันนี้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร